แบบนี้ไม่ได้นะเว้ย มึงกับกูตอนนี้คนละชั้นกันเว้ย
ทำไมมึงพูดแบบนี้วะ
กูเห็นมึงเป็นเพื่อนกูมาตลอดเลยนะเว้ย
เพื่อนเหรอ คำว่าเพื่อนมันแดกไม่ได้เว้ย มันนี่ไง เงินไงสำคัญที่สุด
เหนื่อยไหมพี่
สิงห์
เอาไอ้เน็ต เป็นไงบ้างเนี่ย
ตอนนี้กูเป็นนายหน้าขายบ้านแล้วนะเว้ย
เฮ้ย จริงเหรอวะ ยินดีด้วยนะเพื่อน
เออ คือกูมีเรื่องอยากให้มึงช่วยหน่อยวะ พอดีกูไปขายบ้านในหลังนึง กูต้องการแม่บ้านไปเก็บกวาด กูหาคนไม่ได้เลย กูได้ข่าวว่าพี่น้องมึงเยอะนี่ มึงช่วยกูหาคนหน่อยนะ
ได้ดิเพื่อน เดี๋ยวกูจัดการให้เอง ไม่มีปัญหา
แต่ว่า ค่าจ้างมันจะได้น้อยหน่อยนะ มึงโอเคใช่ไหม
พี่สิงห์ ก้อยว่าอย่าหาเรื่องใส่ตัวดีกว่า ตอนเนี้ย งานใครก็ยุ่งหมด พี่จะหาคนที่ไหนไปให้พี่เขา
ไม่เป็นไรหรอกนา เอ้ยเน็ต งั้นเดี๋ยวมึงกลับไปก่อนเลย เดี๋ยวกูจัดการให้เอง
โอเคเพื่อน งั้นกูกลับก่อนนะ มึงนี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับกูเลย ถ้าสักวันกูได้ดีแล้ว กูจะไม่มีวันลืมเพื่อนแบบมึงแน่นอน กลับละ
โอเค โอเค กลับบ้านดีๆล่ะ
พี่เนี่ยนะ ยุ่งไม่เข้าเรื่อง คอยดูนะ ว่าถ้าเขาได้เงินจริงอ่ะเขาจะมาแบ่งให้พี่ใช้ไหม ทำตัวเป็นคนดี สักวันจะรู้สึก
ไม่เป็นไรหรอกนา เดี๋ยวให้พี่จงกับเมียกับหลานอะไปช่วยเน็ตก็ได้ เน็ตอะเป็นเพื่อนที่ดีของพี่เลยนะ ไปไปทำงานต่อดีกว่า
อืม
เชิญครับ
เฮ้ยเน็ต ไอ้เน็ต ไอ้เน็ต
ไอ้สิงห์
นี่รู้จักกันเหรอคะ
เออเปล่าครับ คงจะเป็นชาวบ้านแถวเนี้ยครับ ผมว่าคุณยุ้ยเดินดูที่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอไปคุยกับเขาก่อน
ได้ค่ะงั้นฉันขอไปดูทางนู้นก่อนนะคะ
ครับตามสบายเลยครับ ไอ้สิงห์ มึงจะเรียกกูแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย เงินกูก็ขึ้นไปแล้วอ่ะ มึงจะเรียกกูทำไมอีก
เฮ้ยมันไม่ใช่นั้น กูกับมึงอ่ะก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วนุ้ย กูเห็นมึงเดินมา กูก็เลยอยากทักมึงเฉย
ไอ้สิงห์ มึงกับกูตอนนี้คนละชั้นกันเว้ย เดินคนละทาง งานก็คนละระดับ กูยังต้องพึ่งเขา ส่วนมึงอ่ะ ไม่มีประโยชน์อะไรกับกูแล้วเว้ยรู้ไว้ซะด้วย ถ้าไม่มีอะไรอ่ะ ก็ไม่ต้องติดต่อกูมา
ทำไมมึงพูดแบบนี้วะ
ๆกูเห็นมึงเป็นเพื่อนกูมาตลอดเลยนุ้ย แล้วตอนนี้ไม่เห็นกูเป็นตัวอะไรวะ
เพื่อนเหรอ คำว่าเพื่อนมันแดกไม่ได้เว้ย มึงรู้ไหม สมัยนี้อะไรสำคัญสุด มันนี่ไง เงินไงสำคัญที่สุด รู้แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูอีก
คุณเนทคะ
ครับ
ฉันตัดสินใจแล้วฉันจะซื้อที่ผืนนี้ คุณเนทช่วยจัดการให้ฉันหน่อยนะคะ ถ้าคุณจัดการให้ฉันไม่ได้ฉันจะหาในหน้าคนอื่น
คุณยุ้ยสบายใจได้นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ทุกอย่างเองครับ เชิญครับ
เมื่อก่อนตอนลำบาก มาขอให้พี่ช่วย พอตอนนี้ได้ดีหน่อยกลับมาพูดจาแบบนี้ คนสันดานหมาๆแบบนั้นอะ ไม่มีวันเจริญหรอกพี่
เร็วๆสิ
เสร็จแล้วครับ
นี่พวกแกสองคน ยกของแค่นี้ยังช้าเลย แบบนี้ฉันจะจ้างพวกแกมาทำไม
ขอโทษนะครับ ครั้งหน้าพวกผมจะเร่งส่งให้เร็วกว่านี้นะครับ
นี่พวกแกสองคนฟังไว้นะ ถ้าคราวหน้ายังเป็นแบบนี้อีกอะ อย่าหวังว่าจะได้เงินเลย
เพื่อน กูไม่อยากแบกของแล้วว่ะ ถ้าวันไหนกูตั้งตัวได้นะ กูจะไปเป็นนายหน้าขายบ้านกับที่ดิน
ได้ดิเพื่อน กูสนับสนุนเต็มที่เลยนุ้ย
แต่ตอนนี้กูขาดอย่างหนึ่งว่ะ คือเงินทุนกูไม่พออ่ะ
เออ ตอนนี้กูพอมีเงินเก็บอยู่นิดหน่อยอ่ะ เอางี้ไหม มึงเอาของกูไปทำทุนก่อน
จริงเหรอวะเพื่อน กูขอบใจมากนะเว้ย ถ้าวันไหนกูทำสำเร็จอ่ะ กูจะไม่มีวันลืมเพื่อนแบบมึงเลย มึงเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับกูแล้ว ไปครับ
เอาดีกว่า
พี่ไม่ต้องคิดมากหรอก คนแบบนั้นอ่ะ เดี๋ยวถ้ามันลำบาก มันก็คลานเข่ามาหาพี่เองแหละ ไป
มึงยังอยู่อีกเหรอวะ
แล้วมึงมาทำอะไรที่นี่
กูมาทำอะไรมันก็เรื่องของกู ไม่ได้เกี่ยวกับมึง ไอ้เข้มนัดให้กูแล้วนี่หว่า เจ้าของที่มาหายหัวไปไหนวะ
กูนี่ไงเจ้าของที่อ่ะ
มึงเนี่ยนะเจ้าของที่ เออเฮ้ยเพื่อน คือ วันนั้นที่กูพูดไปมึงอย่าเอาไปใส่ใจนะเว้ยมึงก็รู้ว่ากูเป็นคนแบบเนี้ย เพื่อน มึงต้องช่วยกูนะเว้ย คือโครงการใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย ต้องการที่ตรงนี้จริงๆ ถ้ากูไม่ได้ที่ตรงนี้แล้วก็ชีวิตกูพังแน่นอน มึงช่วยกูนะเว้ย
ตอนนี้กูเป็นเพื่อนมึงแล้วเหรอวะ
โหเพื่อน ที่กูพูดไปอ่ะมึงอย่าเอาไปใส่ใจได้ไหม
นี่มึงเห็นกูเป็นเพื่อนด้วยเหรอ มึงเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าคำว่าเพื่อนสำหรับมึงอ่ะมันไม่ได้อ่ะ หรือว่ามึงจะลืมไปแล้ว
โหสิงห์ที่กูพูดไปกูขอโทษนะเว้ย มึงอย่าโกรธกูเลย
กูไม่ได้โกรธมึงหรอกนะ ก็เพียงแต่ กูว่ามึงอ่ะ จะไม่ให้ความสำคัญของคำว่าเพื่อนกับกูอีกแล้ว การจะมองคนออกอ่ะ แค่ครั้งเดียว ก็พอละ
สิงห์ อย่างน้อยเราก็เคยเป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กนะเว้ย
เพื่อนงั้นเหรอ มึงมาเรียกเพื่อนตอนที่มึงลำบาก นี่มึงยังไม่เข้าใจอีกเหรอวะ ตอนที่มึงลำบาก มึงเรียกเพื่อนคนนู้นคนนี้มาช่วยมึง แต่ตอนที่มึงได้ดีแล้วอ่ะ มึงกลับไม่เห็นค่าเขา เพื่อนอ่ะ เขาไม่ได้คบกันแบบนี้นะเว้ย มันคบกันที่ใจ เพื่อนอย่างมึงอ่ะ กูไม่มีจะดีกว่า
กว่าค่ะ
เดี๋ยวสิคะ เรายังคุยธุรกิจกันไม่จบเลยนะ ฉันจ่ายค่าอาหารไปตั้งสองพัน เพื่อคุยธุรกิจกับคุณเลยนะ
คุณไม่ได้จ่ายค่าอาหารเพราะว่าธุรกิจของเราหรอกค่ะ คุณทำเพื่อตัวคุณเองต่างหาก
คุณรู้ไหมคะ ว่าตอนนี้ฉันกำลังจะขยายบริษัทอีกหกบริษัท แล้วก็จะเปิดบริษัทที่ต่างประเทศอีกสามประเทศ ตอนนี้ บริษัทฉันบูมมากเลยนะคะ แล้วฉันก็คิดว่า ฉันจะถอยรถหรูๆสักคัน อย่าง Porsche อะไรแบบเนี้ย อืมว่าแต่คุณเคยขับไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
เอาน่าไม่เป็นไรนะ ฉันสัญญาว่าถ้าฉันถอยรถออกมาแล้วอ่ะฉันจะให้คุณลองขับเป็นคนแรกเลย
นี่ครับค่าอาหารทั้งหมด
ค่าอาหารทั้งหมดนี้แค่หนึ่งพันห้าร้อยเองเหรอ
ใช่ครับ
ฉันสแกนจ่ายนะ
สแกนตรงนี้เลยครับลูกค้า
ฉันโอนไปสองพันนะ อีกห้าร้อยเป็นค่าขนมก็แล้วกัน
คุณลูกค้าใจดีมากๆเลยนะครับต้องขอบคุณมากๆครับ
ไปเถอะค่ะ ค่ะ ฉันอิ่มมากเลยอ่ะ คุณล่ะ
ฉันก็เหมือนกันค่ะ
จริงๆ ฉันมาร้านนี้ตั้งหลายรอบแล้วแหละ อาหารก็ไม่ได้อร่อยอะไรมากหรอก แต่พนักงานเขาบริการดีอ่ะ
ขอโทษนะคะ พวกคุณสองคนช่วยฉันซื้อขนมหน่อยได้ไหมคะ
ขายยังไงคะ
กระปุกใหญ่หกสิบบาท กระปุกเล็กสี่สิบบาทค่ะ
อะไรนะ นี่ล้อเล่นหรือเปล่า แค่นี้นะหกสิบ ฉันให้สี่สิบ ส่วนกระปุกเล็กอ่ะ ฉันให้ยี่สิบ
คุณอย่าต่อฉันเลยนะคะ ฉันได้กำไรนิดเดียวเอง พอแค่ค่าซื้ออาหารให้ลูก
พอพอไม่ต้องพูดละ เอางี้ ฉันเหมาหมดเนี่ย ให้สองร้อย จะเอาไม่เอา ไม่เอาก็ได้นะ ถ้าไม่เอาลูกเธอก็อด
ค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ฉันว่า ฉันขอตัวกลับก่อนดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวสิคะ เรายังคุยธุรกิจกันไม่จบเลยนะ ฉันจ่ายค่าอาหารไปตั้งสองพัน เพื่อคุยธุรกิจกับคุณเลยนะ
คุณไม่ได้จ่ายค่าอาหารเพราะว่าธุรกิจของเราหรอกค่ะ คุณทำเพื่อตัวคุณเองต่างหาก คุณรู้ไหม คุณใช้เงินของคุณโดยที่คุณไม่ได้คิดสักนิด คุณสร้างความประทับใจให้พนักงานร้านอาหาร ด้วยการจ่ายค่าอาหารแพงๆแล้วก็ให้ทิปเขา เพราะว่ามันจะทำให้คุณดูดี แต่กับน้องขายขนมคนเมื่อกี้ เขาต้องการเงินเพื่อที่จะไปซื้ออาหารให้ลูกของเขา ที่รอเขาอยู่ที่บ้าน แต่คุณกลับปล้นเขา คุณรู้ตัวไหม มันไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่มีเงินหรอกนะ แต่เพราะว่าคุณกำลังเอาเปรียบคนที่ด้อยกว่าคุณ เพราะว่าคุณคิดว่าคุณสามารถทำอะไรกับเขาก็ได้ นี่ถือว่าเป็นการแนะนำนะคะ แต่ถ้าคุณคิดจะให้จริงๆ คุณก็ควรที่จะให้กับคนที่เขาต้องการมากกว่าคนที่ทำให้คุณดูดีนะคะ เรื่องธุรกิจ ฉันขอกลับไปคิดก่อนดีกว่า เพราะฉันไม่รู้ว่า ถ้าฉันร่วมงานกับคุณไป คุณจะเอาเปรียบฉันเหมือนกับน้องคนเมื่อกี้หรือเปล่า ขอตัวนะคะ
เออเดี๋ยวสิคะ
ก้อย อะ วันนี้แกอยากซื้ออะไร ซื้อให้เต็มที่เลยนะ
แกให้ฉันจริงเหรอ นี่แกไม่ได้ล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย
จ้า
ขอบใจนะแก เอ๊ะ เดี๋ยว ยุ้ย ฉันว่ามันแปลกๆนะ
อะไรเหรอ
แกมีเรื่องให้ฉันช่วยอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม ก็
นั่นไง ฉันว่าละ ไหนคุณยุ้ยลองบอกมาสิว่าครั้งเนี้ยอยากให้คุณหนูก้อยช่วยอะไรคะ
เออ ฉันอยากให้แกไปออกเดทแทนฉันหน่อยอะนะ
ออกเดทเหรอ ฉันไม่ไปอ่ะแก เอาเงินของแกคืนไปเลย
ก้อยช่วยฉันหน่อยนะ นะ เพื่อนรักนะ ขอร้องล่ะช่วยฉันหน่อย นะ
ก็ได้ แต่ถ้าฉันทำเดทแกพังอ่ะ แกอย่ามาว่าฉันนะ
นั่นแหละที่ฉันต้องการ ไป
เดี๋ยวคุณ ฉันขอถ่ายรูปก่อนนะ คุณถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ เดี๋ยวค่อยกิน
ได้เลยครับ
อ่ะ
ได้ครับ ขออีกรูปนึงนะครับ โอเคครับ
ไหนเอามาดูสิ นี่คุณถ่ายรูปอะไรของคุณเนี่ย คุณถ่ายรูปเป็นไหม ข้าวไม่ได้กิน แถมยังโดนฉันแกล้งอีก แบบเนี้ย เขาต้องไม่พอใจแน่ๆเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวผมถ่ายให้คุณอีกรอบนึงนะครับ
อ่ะ เอาไป ถ่ายเยอะๆเลยนะ
ครับ หนึ่งสองขออีกรูปนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ
เอาอีก ถ่ายอีก
เร็วๆ ถ่ายให้สวยๆนะ
อีกรูปนะครับ โอเคครับผมได้แล้วครับ
หวังว่าคราวนี้คงจะสวยนะ
อ่า ถ้างั้นคุณ ลองชิมอันนี้ดูนะครับ อันนี้อร่อยมากเลย อ่า งั้นลองชิมอันนี้นะครับ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันเลย คือ ผมขออนุญาตนะครับ นี่น้ำครับ
ขอบคุณค่ะ ให้เขาซื้อของให้ดีกว่า ถ้าผู้ชายเจอผู้หญิงครั้งแรก แล้วให้เขาซื้อของให้ เขาต้องรีบหนีแน่ๆ อุ๊ย อันนี้สวยจังเลยอ่ะ อยากได้อ่ะ
อะไรเหรอครับ
เปล่าๆ ไม่มีอะไรซะหน่อย
รองเท้าสวยดีนะครับ ถ้างั้นผมพาคุณไปซื้อเลยดีกว่า เอ่อ งั้นเดี๋ยวผมสั่งให้คุณเลยแล้วกันนะครับ
ฉันเอาสีขาวนะ ไซส์สามสิบหก ถ้าได้สองคู่ก็ดี
ได้เลยครับ
ไม่มีผู้ชายคนไหนชอบผู้หญิงแบบนี้แน่นอน แผนฉันสำเร็จ
ผมสั่งให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ้าว ไงเป็นงี้อ่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยว ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ แล้วก็จะเช็คบิลได้เลย
ค่ะ นี่แก ฉันว่านิสัยผู้ชายคนเนี้ยก็ไม่ได้แย่นะ ฉันให้เขาซื้อของตั้งหลายอย่าง เขาไม่เห็นโกรธฉันเลยอะผู้ชายแบบเนี้ย ถ้าแกไม่รักษาไว้อะเสียดายแย่เลย
ฉันไม่สนใจหรอก ว่าแต่แผนแกอะเป็นไงบ้าง
แผนอะไรกัน เออ ถ้าแกไม่สนใจอะฉันขอลุยต่อนะ
ตามใจแกแล้วกัน
อืม ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ แล้วก็ของที่ซื้อให้ด้วย
เอ่อให้ผมไปส่งไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ พอดีฉันขับรถมาเอง
งั้นเดี๋ยวคืนนี้ผมโทรหานะครับ
ค่ะ
คุณขับรถกลับดีๆนะครับ
ค่ะ
ว่าไงทาม
ฮัลโหลแก แกช่วยฉันจีบก้อยหน่อยดิ
ก้อยอะเหรอ
ใช่ใช่นะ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 เพื่อนนะนะแกนะ
เออเออเออก็ได้
ไอ้ขอบคุณนะขอบคุณมากเลยแก งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
อืมแค่นี้แหละ ต่อจากนี้ก็ฝากดูแลเพื่อนฉันด้วยนะ
ได้เลยครับแกสบายใจได้เลย
กลับละ
โอเคบ๊ายบาย